กำลังเป็นกระแสที่กัมพูชาเลยนะครับเพราะคนเขมรดันอ้างว่า Google Translate เข้าใจว่าสงกรานต์เป็นของเขมร ทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้ว คนเขมรใช้ Google Translate กันไม่เป็นนี่หว่า แล้วถ้าหากทุกๆคนฟังคลิปนี้แล้วก็อย่าไปอธิบายให้คนเขมรเขาเข้าใจล่ะ ฟังและขำกันแบบเงียบๆก็พอ ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะมาพบกันอีกแล้วกับช่องของนาหัวงอกคนนี้คนเดิม แต่ว่าก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้อย่าลืมถ้าหากได้ยินเสียงของนะ ยกนิ้วชี้ขึ้นมาและจิ้มไปที่ปุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีด้วย ใครที่กดแล้วก็กราบขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาเล่าถึงความเอียงวะของคนกัมพูชากันอีกแล้ว เนื่องจากว่าณปัจจุบันนี้มันกำลังเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงในประเทศกัมพูชากันทั่วประเทศเลยนะครับ ต้องย้อนกลับไปในก่อนหน้านี้ในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยประมาณสักสามวันที่ผ่านมานะ มันมีข้าราชการหญิงคนหนึ่งซึ่งนะก็ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นข้าราชการฝ่ายไหนนะครับ แต่ว่าพอเข้าไปใน Facebook ของเธอแล้วเนี่ยมีการถ่ายรูปคู่กับฮุนเซนด้วยนะ ก็น่าจะเป็นคนใหญ่คนโตพอสมควร เธอเนี่ยได้มีการโพสต์การใช้งาน Google Translate นะครับ คือ Google Translate เนี่ยทุกคนน่าจะพอทราบว่ามันก็คือแอปแปลภาษาของทาง Google นั่นแหละ ประโยชน์ของมันก็คือเราสามารถใช้แปลภาษาได้ทุกภาษา จะมีช่องให้เราใส่ สอง ช่องนะครับ ช่องแรกก็คือให้เราระบุเป็นภาษาที่เราจะเขียน ให้เราเขียนคำที่เราต้องการจะแปลลงไป ส่วนในช่องที่ สอง ก็คือ ให้ระบุภาษาที่เราจะแปลแล้วทาง Google Translate ก็จะแปลมาให้ เพียงแต่เรื่องนี้นี่แหละที่มันไม่น่าเชื่อว่าคนเขมรเขาจะเข้าใจผิดกันไปยกใหญ่เลยนะครับ เพราะข้าราชการหญิงคนนี้อยู่ดีก็ได้พิมพ์ Google Translate ในช่องแรกเป็นภาษาอังกฤษว่า Happy สงกรานต์ไทย New Year แล้วช่องที่สองมันก็แปลเป็นคำว่าสวัสดีปีใหม่เขมร ซึ่งตรงนี้แหละที่มันเป็นประเด็นเพราะคนเขมรดันเข้าใจว่า Google เข้าใจว่าสงกรานต์เป็นของคนเขมร ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วช่องที่สองเนี่ยมันเป็นช่องที่เอาไว้แปล ที่เราระบุเอาไว้ว่าให้แปลเป็นภาษาอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการ ยกตัวอย่างเช่น ช่องที่สอง ถ้าหากเราเลือกไปที่ภาษาเขมร Google Translate มันก็จะแปลเป็นสวัสดีปีใหม่เขมร ในกรณีเดียวกันถ้าหากเราเปลี่ยนเป็นภาษาเกาหลี มันก็จะแปลเป็นคำว่าสวัสดีปีใหม่เกาหลี หรือถ้าหากเราแปลเป็นภาษาลาว มันก็จะแปลเป็นว่าสวัสดีปีใหม่ลาว เพียงแต่คนเขมรสงสัยจะเพิ่งหัดใช้ Google Translate นะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าช่องสองเนี่ยมันเป็นช่องที่เราสามารถเปลี่ยนได้ มันไม่ใช่ว่าจะแปลเป็นภาษาเขมรอย่างเดียว คือเหมือนกับพวกเขาไม่เข้าใจว่า Google Translate มันแปลภาษาเป็นอะไรก็ได้ แล้วแต่ผู้ใช้จะเลือกในช่องที่สอง เขาเลือกเป็นภาษาเขมรมันก็ถูกแล้วที่จะต้องแปลเป็นภาษาเขมรที่แปลว่าสวัสดีปีใหม่เขมร ถ้าหากเลือกเป็นภาษาลาวก็จะแปลเป็นสวัสดีปีใหม่ลาว อันนี้ทุกคนก็น่าจะเข้าใจตรงกันนะ ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าเรื่องนี้มันกลายเป็นกระแสที่คนกัมพูชาเข้าใจผิดกันหมด เรียกได้ว่าทั้งประเทศเลยก็ว่าได้ เพราะหลังจากที่รัฐมนตรีสาวของกัมพูชาคนนี้มาโพสต์ว่าถ้าหากเราเขียนคำว่า Happy สงกรานต์ไทย New Year ลงใน Google Translate Google ก็จะแปลเป็นสงกรานต์ของกัมพูชา ซึ่งกลายเป็นว่าทุกคนในประเทศก็ดันเข้าใจแบบนี้กันไปสมดไม่น่าเชื่อว่าไก่แค่แอปแปลภาษา ยังกลายเป็นประเด็นร้อนจนทำให้ตั้งแต่ช่วงสงกรานต์จนมาถึงณปัจจุบันนี้ ก็ยังมีการแชร์เรื่องนี้ออกไปเป็นพันๆคอมเมนต์โดยเฉพาะล่าสุดมีสื่ออย่าง หกสิบ บัตซึ่งถือว่าเป็นสื่อใหญ่ของกัมพูชาก็ดันมีการรายงานข่าวนี้เอาไว้เหมือนกันและคนกัมพูชาก็แห่ไปโหลด Google Translate แล้วก็เอามาเล่นกันหมดแล้วทุกคนก็ดันเชื่อเหมือนกันหมดด้วยว่า Google เนี่ยเข้าใจว่าสงกรานต์เป็นของเขมรทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้ว Google คือเขาไม่รู้อะไรเลยมันเป็นแค่แอปแปลภาษาแล้วเราเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนให้มันเป็นภาษาอะไรก็ได้ไม่ใช่แค่เฉพาะภาษาเขมรแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าเรื่องนี้คนกัมพูชาเขาจะไม่รู้คือนะตอนแรกเนี่ยนะรู้ข่าวนี้ถึงกับงงเลยนะว่ามันอีหยังวะจริงๆเรื่องนี้เนี่ยมันมีเพจของคนไทยได้มีการทำเอาไว้บ้างแล้วนะครับเพียงแต่คนไทยส่วนใหญ่ก็จะไม่ออกความเห็นอะไรมากเพราะคนไทยส่วนใหญ่ก็จะรู้วิธีการใช้งาน Google Translate นี้อยู่แล้วซึ่งสำหรับเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นการยืนยันได้เลยนะครับว่าคนเขมรเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ล้าหลังมากๆเกี่ยวกับการใช้พวกเทคโนโลยีอะไรแบบนี้เพราะ Google Translate มันมีให้เราใช้กันมาเป็น สิบ สิบ ปีแล้วนะแต่คนกัมพูชาดูเหมือนจะเพิ่งหัดใช้กันก็เลยยังไม่รู้วิธีการใช้งานที่มันถูกต้องแล้วก็เลยเข้าใจเป็นตุเป็นตะกันทั้งประเทศเข้าใจว่า Google คิดว่าสงกรานต์เป็นของเขมรซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่แล้วส่วนใหญ่ที่น่าไปอ่านความคิดเห็นของคนไทยเนี่ยคือคนไทยก็จะบอกกันเองประมาณว่าปล่อยให้คนเขมรพวกเขาเข้าใจกันไปแบบนี้แหละอย่าไปอธิบายอะไรให้มันมากความเลยเพราะยังไงพวกเขาก็คงจะไม่ฟังคนไทยหรอกปล่อยให้พวกเขาเข้าใจกันไปแบบนี้แหละดีแล้วซึ่งนับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะครับรู้สึกว่าจะยังไม่มีคนเขมรคนไหนที่ออกมาแย้งเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะซึ่งนาก็แอบคิดเหมือนกันนะครับว่าถ้าหากในหลังจากนี้คนเขมรเขารู้ความจริงว่าจริงๆแอปแปลภาษาเนี่ยมันเปลี่ยนประเทศได้มันไม่ใช่มีแค่ประเทศกัมพูชาพวกเขาเนี่ยจะรู้สึกอายกันหรือเปล่าทีนี้เรามาส่องความคิดเห็นบางส่วนของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาเห็นว่า Google Translate มันแปลคำว่า Happy สงกรานต์ไทย New Year เป็นคำว่าสวัสดีปีใหม่เขมรพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกก็บอกว่าพวกเราชาวเขมรกำลังหัวเราะตัดภาพไปที่ประเทศไทยน่าจะกำลังร้องไห้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพอโลกรับรู้ว่าแท้จริงแล้วสงกรานต์เป็นของคนเขมรคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าขนาด Google ยังรู้เลยว่าสงกรานต์เป็นของเขมรคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าป่านนี้คนไทยน่าจะกำลังร้องไห้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า Google ยังรู้ว่าพวกเสียมเอาของเราไปคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกบ้านเลขที่สองตอนนี้พวกเขาน่าจะกำลังเจ็บปวดกับสิ่งที่เห็นคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าของจริงยังไงก็คือของจริงคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถึงเวลาอวสานของประเทศไทยคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าขนาด Google ยังรู้เลยว่าสงกรานต์ไม่ใช่ของเสียมป่านนี้พวกเขาคงกำลังจะอาย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่เป็นเพราะคนไทยแย่งสงกรานต์ของเราไปคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเป็นไงล่ะชาวโลกเขารู้ว่าคนไทยทำอะไรกับเขมรคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเพราะ Google รู้ว่าเขมรคือเจ้าของสงกรานต์คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเจ้าของดั้งเดิมมันไม่เคยจางหายของจริงก็ยังคือของจริงคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเป็นไงล่ะบ้านเลขที่สองพวกคุณต้องหัดยอมรับความจริง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าของเรายังไงก็เป็นของเราไม่ว่าจะยาวนานแค่ไหนอ่าหลักๆก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรกันไปฟังประมาณนี้กันละกันนะครับสรุปเลยนะแทบจะ เก้าสิบเก้า จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คนเขมรเขาจะเข้าใจเหมือนเหมือนกันหมดนะครับ ก็คือถ้าหากเราพิมพ์คำว่า Happy สงกรานต์ไทย New Year ลงใน Google Translate แล้วกดแปล มันก็จะแปลเป็นสวัสดีปีใหม่เขมรนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็แปลได้ทุกภาษานะ ถ้าหากเราเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาลาว มันก็จะแปลเป็นสวัสดีปีใหม่ลาว อันนี้คือนายกตัวอย่างนะ มันไม่ใช่ว่า Google จะแปลเป็นภาษาเขมรทุกๆชาติ แล้วทำไมคนเขมรเขาถึงไม่สงสัยมั่งว่า ถ้าเราเนี่ยดันไปพิมพ์คำว่า Happy สงกรานต์เกาหลี New Year ลงใน Google Translate แล้วมันจะแปลเป็นสวัสดีปีใหม่เขมรอีกหรือเปล่า ทำไมพวกเขาถึงไม่คิดจะลองพิมพ์อันอื่นดูบ้าง อันนี้นะก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน คือคนเขมรเนี่ยทั้งประเทศเขาก็จะเข้าใจอะไรแบบนี้เหมือนเหมือนกันหมดนะครับ ซึ่งนี่แหละมันแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนได้เลยว่าการศึกษาเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ คืออันนี้เนี่ยนะพูดตามเนื้อผ้านะ เอาตรงๆ ถ้าเป็นประเทศไทยแล้วมีคนมาโพสต์อะไรแบบนี้ รับรองว่าคนที่โพสต์เนี่ยโดนทัวร์ไทยด้วยกันเองนี่แหละลงชัวร์ๆนะครับ ประมาณว่าไปหัดใช้ Google Translate ก่อนเถอะ อันนี้คือโชว์ให้โลกรู้เลยนะครับว่าใช้ Google Translate กันยังไม่เป็น แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้ ยังไงก็คอมเมนต์ลงในช่องคอมเมนต์ให้น่าทราบหน่อยก็แล้วกันนะครับ ยังไงก็รบกวนคอมเมนต์แบบสุภาพชนหน่อยก็แล้วกันนะ และสำหรับเนื้อหาสาระของคลิปนี้มันก็จะมีประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอย้ำอีกสักหนึ่งรอบก็แล้วกัน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดตุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้าในการทำคลิปด้วยนะครับ และขอประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการลงคลิปหน่อยนะครับ ในช่วงนี้นะก็จะมาเจอกับทุกๆคนเนี่ยวันละสองรอบนะ ตอนเช้าก็จะมาในช่วงประมาณสักตีห้าสิบห้านาทีนะครับ ส่วนตอนเย็นเนี่ยจะมาประมาณสักห้าโมงครึ่ง หรือถ้าไม่ทันเนี่ยก็จะเป็นในช่วงหกโมงเย็นนะครับอ่าและสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีและสวีดัสครับ